สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ดีน่าจะพามาผสมยาที่ใช้บ่อยใน ICU นะคะ ก็คือยา Fentanyl ค่ะ เป็นยา sedate คนไข้นะคะ ค่ะ โดยเราจะผสมคุณหมอมีออเดอร์ Fentanyl สิบ ต่อ หนึ่ง vein drip แปด ซีซี per hour นะคะ ตัวยาที่เราจะผสมก็คือมี ห้าเปอร์เซ็นต์ dextrose in water ค่ะ ร้อยซีซี แล้วก็ Fentanyl นะคะ ห้าร้อย ไมโครกรัมค่ะ เท่ากับ สิบ มิลลิลิตร ค่ะ โดยเราจะผสมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ dextrose water แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ บวกกับ Fentanyl พัน ไมโครกรัม ก็คือจะเป็น สิบ ต่อ หนึ่ง ค่ะ vein drip แปด ซีซี per hour ค่ะ โดยเราจะใช้ยา Fentanyl สอง แอมป์นะคะ เพราะ หนึ่ง แอมป์ประกอบด้วย Fentanyl ห้าร้อย ไมโครกรัม เท่ากับ สิบ ซีซี ดังนั้นเราจะดูดน้ำใน ห้าเปอร์เซ็นต์ dextrose water ทิ้งก่อนในหลักการผสมยานะคะ สารละลายที่เข้าไปก็คือต้องเท่ากับ ถ้ามันมีตัวทำละลายที่เป็นน้ำนะคะ เราต้องเอาขนาดที่เท่ากันนะคะ ทิ้งออกไปก่อน เสร็จแล้วเราจะผสม Fentanyl เข้าไปอีก ยี่สิบ ซีซี นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ